อะไรกันเนี่ย นี่เจนนิเฟอร์ยังไม่เลิกตอแยอดัมอีกเหรอเนี่ย ฉันอุตส่าห์แอบชอบเขามาตั้งแต่ม.2 แล้วนะ จู่ๆจะมาโฉบกันไปแบบนี้ไม่ได้นะ หิวกันไหมเพื่อนๆ ว้าว ขอบใจนะเคท ฉันไม่ได้อยากให้เธอเลย แต่ก็ได้ อร่อยจังเลยเนาะ เดี๋ยวก็ได้เห็นดีกัน อิวทำไมมันเหนียวจังอะ เธอโอเคไหมเจน อือหือ ฉันทนไม่ไหวแล้ว <laughs> สำหรับการแกล้งนี้ ให้พ่นน้ำมันลงไปบนคุกกี้ด้านหนึ่ง จากนั้นบีบกาวร้อนลงไป ทิ้งให้กาวแห้งแล้วเอาคุกกี้ออกไป เราก็จะได้พิมพ์คุกกี้เพื่อที่คุณจะได้ใส่ดินน้ำมันยางลบลงไปแทน แค่นี้ก็เรียบร้อย ตรงกลางให้ใช้สีขาวจะได้ดูเหมือนไส้ครีม ทำไว้หลายๆคู่ แล้วก็ใส่ลงไปในกล่อง ไว้ตรงกลางนี่แหละหยิบง่ายที่สุด เรียบร้อย แผนการพร้อมแล้ว จะได้สั่งสอนให้รู้ซะบ้างว่าอย่ามายุ่งกับผู้ชายของฉัน แถมยังได้ยางลบแสนสวยอีกด้วย มาแก้สมการนี้กันเถอะ <laughs> ฉันเก่งคณิตศาสตร์อยู่แล้ว
ให้ตายอยากกินขนมจัง มีอะไรในตู้เย็นบ้างนะ เยี่ยม ขอโทษนะ นั่นมันของฉัน โอ้หมายถึงอันนี้เหรอ แย่จังนะ เพราะเจ้านี่ทำอะไรไม่ได้เลย อุ๊ปส์ ถ้านายกินแม้แต่อึกเดียวแล้วก็ นายจะต้องเสียใจแน่ๆ เตือนแล้วนะ มีโซดาอยู่กับตัวใช่ไหม มาแกล้งเพื่อนของคุณกันดีกว่า สิ่งที่ต้องใช้คือเจลาติน เทผงเจลาตินลงไปในขวด และหยุดเทก่อนที่มันจะเต็ม ปิดฝาให้แน่นและเขย่า จากนั้นแช่ตู้เย็นไว้ ทำไมไม่มีอะไรไหลออกมาเลย หวังว่าจะชอบเยลลี่โซดานะเคฟ อะไรน่ะ ดูเหมือนยางมะตอยเลย มันกินได้ไหมเนี่ย นี่เป็นบทเรียนว่าอย่าขโมยของของฉัน เข้าใจใช่ไหม บ้าจริง เธอทำได้ยังไงเนี่ย
ร้อนจังเลยอ่ะ ยังดีนะที่เรามีพัดลม ไม่นะ ทำไมจะต้องมาพังเอาตอนนี้ด้วยล่ะ โอ้ย ร้อนจนแทบไม่มีแรงจะหยิบน้ำเลย โอ้ โอ้เหมือนกันเลย ใครแพ้ต้องหยิบน้ำมานะ กรรไกรตัดกระดาษ <laughs> ฮ่า แบ่งกันคนละครึ่งนะ โอเค เหลือไว้ด้วยนะ โอ้ยสดชื่นจัง เยอะไปแล้วนะ โอ้ยน้ำนี่ชื่นใจดีจริงๆนายดื่มหมดเลยนี่ ขี้โกงชะมัด โอ้ยทำไมถึงร้อนแบบนี้นะ ดูสบู่ก้อนที่วางไว้ตรงนี้สิ สงสัยต้องเอาคืนซะบ้าง สำหรับแผนนี้ต้องหาแก้วมาหนึ่งใบ และช็อกโกแลต แล้วทำให้มันละลาย ต่อไปนำสบู่กับไม้ไอติมมา แล้วก็เสียบไม้ไอติมเข้าไปในสบู่ ทีนี้ก็เอาช็อกโกแลตที่เตรียมไว้ แล้วก็จุ่มมันลงไป ให้ช็อกโกแลตเคลือบให้ทั่ว <laughs> ดูเหมือนกันเป๊ะเลยใช่ไหม สำเร็จ ฉันมาแล้ว ดูสิฉันได้อะไรมา เยี่ยมไปเลย ฉันชอบไอติมเคลือบช็อกโกแลตมากเลย ว้าวข้างในเป็นรสสตรอเบอรี่ซะด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ย <laughs> สมน้ำหน้า ฮะ ฟองสบู่เหรอ แถมน้ำก็หมดแล้วด้วย เอ๊ะ ฟองเต็มไปหมดเลย เป่าฟองให้สนุกนะจ๊ะ
เควินมีโอริโอเพียบเลย เฮ้ เอาอันนี้ไปกินสิ มีตั้งเยอะ แต่ที่อร่อยที่สุดมันตรงครีมไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะ เควิน ดูนี่สิ โว้ ครีมใหญ่ขึ้นได้ด้วยอ่ะ เอาไปสิ ฮะ นี่มันมาร์ชเมลโล่นี่ เอาล่ะ ได้เวลาอาหารกลางวันสักที ใครโทรมานะ แกบี้ ฉันมีอะไรจะเมาให้ฟังเพียบเลย โว้ ใครเอาไข่มาวางไว้ตรงนี้ ฝีมือเบลล่าหรือเปล่านะ คงต้องหยิบออกใหม่ซะแล้ว อ้าว มันหมดแล้วเหรอ เบลล่าต้องฆ่าฉันแน่ๆ ใช้อันนี้แทนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้มั้ง เฮ้ ลูกพีชนี่ น่าจะดีกว่าไข่ซะอีก ฉันต้องเร่งมือหน่อยแล้ว ในการแกล้งนี้คุณต้องใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติ ทาลงไปบนจานแบนๆ แล้วเอาลูกพีชมาครึ่งลูก วางลงไปตรงกลาง ดูคุ้นๆกันหรือยัง โอ้ นี่เบลล่า ทาดา กินให้อร่อยนะ ฉันต้องรีบไปแล้วล่ะ วิ่งให้ไวเลยเคฟ ทำไมไข่มันรสชาติแบบนี้ล่ะ แต่ก็ไม่เลวนะ
นี่คือคุณยายผู้ชื่นชอบการเข้าครัว เติมน้ำตาลอีกสักหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ แค่หยิบมือ ไม่ว่าเมนูไหนเธอก็ทำอร่อยไปหมด และนั่นก็เป็นผลพลอยได้ให้กับหลานๆของเธอ กลิ่นอะไรหอมจังเลยอะค่ะ และมันก็ดูน่าอร่อยซะด้วยสิ คุณยายคะนี่ไม่ถึงวันเกิดหนูเลย แต่มีขนมน่าอร่อยเพียบเลย ขอหนูชิมสักชิ้นได้ไหมคะ ไม่ได้จ้ะ โอ๊ย ขอบคุณค่ะคุณยาย แต่เธอยุ่งอยู่อะคงไม่สังเกตหรอก งั้นลองอีกทีแล้วกัน โอ๊ย คุณยายเห็นได้ไงเนี่ย รอให้มันเสร็จเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันไม่ได้หรอจ๊ะ เจ้านี่ทำฉันคิดอะไรออกแล้ว แป้งทำขนม ใครๆก็รู้ มันเป็นวัตถุดิบการแกล้งชั้นยอดอ๋อลืมใส่อบเชย เอาได้โอกาสแล้ว เอากรรไกรมา แม่เก็บกระดาษ เทปล่ะ ใช่ เทป นำชามผสมแป้งหลบไปก่อน แล้วฉีกกาวสองหน้าแปะลงไปบนโต๊ะ ยิ่งใช้แบบกาวแน่นๆยิ่งดี ทีนี้วางชามกลับไปเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้ว แค่เติมลงไปนิดหน่อยก็พอ แล้วก็ผสมกันอีกครั้ง โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อกี้ฉันยังยกมันได้อยู่หยกๆตาเถนตก โอ้ เข้าไปในแว่นคุณยายเลย นี่แหละการแกล้งที่สมบูรณ์แบบของจริง ยอดเยี่ยมที่สุดเลย <laughs> ฉันรีบเพ่นก่อนดีกว่า <laughs> รู้งี้ฉันเอาขี้เถ้ายัดปากตั้งแต่เกิดก็ดีหรอก